ตอนนี้เราก็มาถึงนากันแล้วนะคะ แปลงนี้ก็มีอยู่ 30 ไร่ วันนี้เราก็มาเกี่ยวกัน 2 คันนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามชมคลิปทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มีเกี่ยวข้าวกันอีกแล้วนะคะ พื้นนี้ก็ 30 ไร่ อันนี้ก็ข้าวตั้งทั้งนาเลยนะคะ พื้นนี้ 30 ไร่ก็มีประมาณ 5-6 อันได้นะคะ เกี่ยวง่ายนะคะ เรามาเกี่ยวกัน 2 คันวันนี้ วันนี้ก็จะมีรถปิกอัพ1คันมาลากนะคะ แล้วก็จะมีรถ6ล้อบ้านเราอีก1คันนะคะ ที่มาลากกันวันนี้ วันนี้เราก็มาทั้งเกี่ยวทั้งลากเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อีก1วันนะคะ ที่เรามาถ่ายคลิปให้ดูกัน ตอนนี้เราก็เพิ่งกันหัวคะนากันนะคะ เพราะว่าเริ่มลงมือเกี่ยวประมาณ 9:30 น.นะคะ ตอนนี้พี่พรก็เกี่ยวไปก่อนนะคะ ตอนนี้ตาหลงก็กำลังไปรับตาลือมานะคะ เจ้านี้ก็น่าจะมีคนเอาข้าวปลูกกันเยอะอยู่นะคะ มีแต่รถมาเอาข้าวปลูกกันทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นข้าวของเขาใกล้ๆนะคะ คือแบบว่าโคตรดีเลยนะคะ ตรงนี้เม็ดใหญ่มากเลย แล้วก็รวงโต แปลงนี้ก็คนเกี่ยวข้างหัวคะนาก็เยอะหน่อยนะคะ พื้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกี่ยวง่ายนะคะ เจ้านี้ก็ใช้บริการเรามาทุกๆข่าวนะคะ แปลงนี้เราก็เหมือนเพิ่งมาถ่ายไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วเอง ตอนนี้ก็เกี่ยวได้กันอีกแล้ว ตอนนี้ตะลือของเราก็มาแล้วนะคะตะหลงไปรับมา อย่างเท่เลยนะคะ วันนี้ตะลือเราก็เกี่ยวเองนะคะ
นี่เอากาแฟมาให้
ไม่ต้องยุ่งเลย
กินกาแฟยังไงคนนั้นน่ะ
ยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะอารมณ์เสียนะ
ถือมาให้ป่ะ เออ
สีอะไรอะบอกเขาด้วยดิ
เขียวนะ ทันที
ต้องระบุสีด้วยไง ต้องระบุสีด้วยไง
เอาแล้ว
ต้องเลือกสีเนี่ยตรงช่วงเนี้ย
จะกลางทำไมกลางป่ะล่ะ
โอ้โหจะมา เลยว่า
ผม
มาภัยล้มเสียเช้าอีกอะ
กลางร่มให้ครับ เดี๋ยวจะให้หมุนหม้อเล่ครับนะ
ก็กางอุ้มกางร่มกันอยู่นะคะ เพราะว่าคันตะลือเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เอง
เดี๋ยว เอ้ากลางร่มอย่างเดียวอ่ะ
คันพี่พรก็เริ่มเต็มอุ้มแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุ้มแรก ตอนนี้ก็ตะลือก็เริ่มลงมือเกี่ยวแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้กินกาแฟนะหงุดหงิดหน่อย เห็นเจ้าของนาบอกว่าพื้นนี้เอาข้าวปลูกกันประมาณ5 เกียนเลยนะคะ เป็นข้าวพันธุ์4165นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าข้าวพันธุ์อะไรนะคะ เขาบอกว่าเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ อันนี้ก็จะลงไปเกี่ยวอันข้างล่างนะคะ เพราะว่าอันบนพี่พรเกี่ยวอยู่นะคะ เอาเข้าปลูกกัน เขาบอกว่าเป็นใช้หว่านเอานะคะ เราก็ว่าทำไมมันถึงล้ม แต่ข้าวหวานก็แน่นตึบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้มหน่อยนะคะ อันข้างล่างนี้ อันนี้ก็นี่แหละ ก็จะมีประมาณ 2-3 อันได้นะคะ ที่ล้มเรียบเลย ตอนนี้พี่พรก็จะมาเกี่ยวอันที่เขาเอาเข้าปลูกก่อนนะคะ เห็นว่าเอาเขาปลูกกันประมาณ 5-6 เกียนเลย แต่อันนี้น่าจะเอาทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวดำ30 ไร่เขาจะมีทั้งข้าวดำแล้วก็ข้าวหวานนะคะ อันบนนี้ข้าวก็ดีนะคะ ดีจัดเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวดำ ตอนนี้พี่พรก็เกี่ยวไปได้1อุ้มแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอุ้มที่2แล้ว แต่ก็ยังเป็นข้าวปลูกอยู่นะคะ อุ้มนี้ วันนี้แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เมื่อเช้าก็เมื่อวานตอนเช้าก็มีฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อย แต่ก็สายๆเราก็เกี่ยวข้าวได้ปกตินะคะ เมื่อวานก็ออกกัน3คันเลย แต่เราไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะคะ แต่วันนี้ก็ออก3คันเหมือนกัน วันนี้เราก็เกี่ยวแถวแถวบ้านนะคะ เราก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ แปลงนี้ก็จะมีตะลือกับพี่พรนะคะ ที่มาเกี่ยว ส่วนบาสก็จะแยกไปเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะคะ รถเกี่ยวบ้านเราก็มีงานกันทุกวันนะคะ วันนี้ก็ เกี่ยวพื้นนี้เสร็จ30ไร่แล้วก็ไปเกี่ยวอีก17ไร่นะคะ ส่วนของบาสก็เกี่ยวประมาณ10กว่าไร่คันนึง แต่ที่จะไปเกี่ยวกันก็พื้นอยู่ติดกันนี่นะคะ ไม่เกี่ยวไม่ไกลกัน หลุม2คันเหมือนเดิม อันนี้ตะลือของเราก็ขึ้นมาเกี่ยวอันข้างบนนะคะ อันนี้ก็ตะลือสุดหล่อของเรานะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อุ้มแรกกันเลยนะคะ ทางขึ้นมันก็จะสูงๆหน่อยนะคะ แปลงนี้ ตอนนี้ตะลือก็ไปเทข้าวนะคะ น่าจะเอาข้าวปลูกแค่เต็มรถนะคะ เดี๋ยวน่าจะให้เขาไปขายกันก่อน อันนี้เราน่าจะเทข้าวให้เต็มรถปิกอัพเขาก่อนนะคะ แล้วก็รถหกล้อของเราก็มาลากทีหลังนะคะ เพราะว่าเราก็แบ่งๆกันไปนะคะ เราก็ทั้งเกี่ยวทั้งลากเลย ตอนนี้ตะลือก็ลงไปเกี่ยวต่อนะคะ อันนี้รถปิกอัพก็ได้เต็มรถแล้วน่าจะไปขายนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวปลูก แปลงนี้ก็ถือว่าฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ข้าวก็งอมจัดเลย แล้วก็ดีด้วยนะคะ อันนี้ก็กำลังเอาข้าวปลูกกันอยู่นะคะ ตะลือของเราก็เต็มอุ้มอีกแล้ว เต็มอุ้มกันไวมากเลยนะคะเพราะว่าข้าวเจ้านี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ยังไปต่อนะคะตะลือยังไม่ไปเทนะคะ ตอนนี้ก็เต็มอุ้มพร้อมกันนะคะ ตาลือก็เต็มอุ้มนะคะพี่พรก็เต็มอุ้มเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังเกี่ยวอัน ที่เป็นข้าวดำกันอยู่นะคะข้าวหวานยังไม่ได้ลงมือไปเกี่ยวนะคะเขาจะมีสองฝักนะคะ ข้าวดำเขาก็ดีข้าวหวานเขาก็ดีนะคะ สำหรับวันนี้ราคาข้าวก็เดี๋ยว เราไปฟังนานๆกันนะคะว่าราคาเท่าไหร่ ตอนนี้คันพี่พรก็ได้ไปประมาณ4อุ้มแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ราคานะคะเมื่อกี้นันไม่ได้ไปขายนะคะเอาแค่เอาข้าวปลูกไปลงนะคะ เอาไปเทที่ร้านตากข้าว ตอนนี้ก็ อันที่เป็นข้าวดำนะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลืออันแค่ข้างล่างนะคะที่เป็นข้าวหวาน ตอนนี้ตะลือก็ใกล้เต็มอุ้มอีกแล้วนะคะ นี่เราก็ขึ้นมาดูข้าวเขาบนรถ ลากนะคะ ตอนนี้ก็เกี่ยวออกมาแล้ว ข้าวเขาก็ถือว่าดีนะคะ เม็ดเหลืองจัดเลยแล้วก็โตด้วย ไม่มีขี้ลีบเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก วิ่งใหญ่เลย อันนี้ก็คันพี่พรนะคะ มาเท ที่เราก็ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ แต่ภาพจริงนี่คือแบบดีมากเลยนะคะ เมื่อวานนั้นก็ไปขายข้าวมานะคะ ข้าวพัน85นะคะ แล้วก็ข้าวพันตองหนึ่งนะคะได้ประมาณ ข้าวพัน85ได้ประมาณ 5,980 นะคะ ส่วนข้าวพันตองหนึ่งก็จะได้ 6,300ค่ะสำหรับวันนี้นาแปลงนี้ก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ